สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ช่างต๋อยบ้านดอนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้รื้อเจ้าสปาร์คออกมาเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ก็เลยมาให้ดูก่อนครับ ตรงนี้เป็นรูน้ำนะครับ เป็นรูทางเดินของน้ำเข้าไปเลี้ยง ฝาสูบกับเสื้อสูบนะครับ แต่เพื่อนๆดูนี่นะครับ มีแต่น้ำมันนะครับ นี่ครับ ไหลออกจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ในหม้อน้ำนะครับ ในหม้อน้ำไม่มีน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ครับ เนี่ยนะครับ นี่นะ มันเป็นผงเลยนะครับ ข้างในมีแต่ แบบว่าเป็นแบบ ผงเถ้าดำๆนะครับ ทางเดินน้ำนะครับ ก็ ไอเสียห่าง ไอดีพอดี นะครับให้ดูก่อนว่าคือตอนนี้คือ ระบบหล่อเย็น โดนน้ำมันเครื่องเข้ายึดพื้นที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะรื้อต่อครับ เดี๋ยวให้มาดูต่อ เดี๋ยวผมรื้อก่อนนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆผมถอดท่อออกมาเมื่อกี้นี้ครับ น้ำมันเครื่องเต็มอยู่ในท่อเลยครับ ก็เดี๋ยวถอดฝาถอดเสื้อออกมาเราจะรู้แล้วครับ เราก็จะเห็นแล้วว่า มันเป็นที่อะไรทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับ ถอดฝาสูบออกมาแล้วนะครับ ดูที่ฝาสูบนะครับ ดูไม่ได้เลยครับ ตรงนี้เริ่มกร่อนแล้วนะครับ นี่ ต้องเดี๋ยวลอง ขัดออกดีๆก่อนนะครับ ถ้ามันกร่อนเข้าไปลึกก็ ไปให้ลงกลึงเขาเติมอลูมิเนียมให้นะครับ แล้วก็ปาดฝานะครับ ให้ดูประเก็นครับ ประเก็นหมดสภาพเลยนะครับ คือ ดูนี่ครับ นี่ครับผุหมดเลยครับ น้ำมันเครื่องน่าจะเข้าหม้อน้ำจากตรงนี้แล้วครับ ประเก็นฝาไม่ดีก็ แรงอัดก็รั่วออกมาใส่หม้อน้ำนะครับ อย่างนี้ถ้าไอ้นี่เขาเรียกน้ำดันนะครับ แล้วก็มาดูที่ลูกสูบครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆยามาฮ่าเนี่ยไอ้จุดเขาจะเอาลงล่างนะครับ ไอ้ที่มีตุ่มนี่เขาจะเอาลง ฝั่งไอเสียนะครับ แต่ตัวนี้เขาใส่ไว้ข้างบนครับ ลูกหลวมแล้วนะครับ เสื้อสูบเปลี่ยนใหม่มาแล้วนะครับ น่าจะเป็นปลอกเหล็กแล้วนะครับ คิดว่าเดี๋ยวต้องเลือกมาก่อนครับ เดี๋ยวจะดึงออกมาให้ดูนะครับ ครับเขาเปลี่ยนใหม่ เป็นปลอกเหล็กแล้วนะครับ แต่ว่าพวกเบอร์เกนพวกอะไรเย็นหมดเลยครับ นะครับ การสูบยังแน่นอยู่ครับยังใช้ได้นะครับ โซโลลินก็ใหม่นะครับ เขาบอกเขาทำเครื่องมาใหม่ครับยังไม่นานนี่เอง นะครับ ก็คงต้องคว้านลูกใหม่นะครับเพราะว่าลูกมันหลวมแล้วนะครับ ลูกกระปอกสูบมันหลวมมีคว้านลูก มีส่งฝาสูบ ไปวัดความโก่งนะครับ ก็เดี๋ยวเช็ดดูตรงที่มันก่อนเนี่ยครับ แต่ว่า พวก กระเดื่องพวกแคมอะไรก็ ยังดีอยู่นะครับ แคมเขาแบบ สั้นๆดีนะครับ กระทัดรัดดี เดี๋ยวส่งลงซ่อมก่อนครับส่งลงกลึงนะครับ เดี๋ยวยังไงจะ ถ่ายให้ดูอีกทีนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ